สวัสดีค่ะเพื่อนๆ รอมาหลายวันแล้ว น้องจะแก่วันไหน วันนี้ได้ฤกษ์เบิกชัยนะคะ พี่พรไปสวนมนต์ ที่วัดเพิ่งกลับมา มาลุ้นกันว่าน้องจะฝักใหญ่ไหม สุวรรณรักษ์นะคะเพื่อนเป็นบอนสวย ป้ายด่างสวยมาก หอมวันนี้หอม หอมแล้วนะคะ ก็เปิดนะคะเพื่อน เปิดกระเป๋อ นี่ทุกคนเกสรตัวเมีย นี่เกสรตัวผู้นะคะ แล้วพี่พรก็จะผสมกับ บอนกัดสีนะเพื่อนๆใบหนาคัดไว้แล้วนะคะ เกสรตัวผู้จากต้นอื่นนะเพื่อนๆเนี่ยพี่พรเตรียมไว้แล้วนะคะ เนี่ยพี่พรเอาใส่กระดาษ ลง เรายังไม่เก่งนะทุกคนพี่พรยังไม่เก่ง แล้วก็แตะอู้ฝักใหญ่อยู่นะทุกคน ตึ้ง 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 แค่นี้แล้วก็ป้ายนะคะ กวาด กวาดเบาๆนะคะ ไม่ต้องกวาดหลายทีเดี๋ยวช้ำ แค่นี้ก็ติดค่ะเพื่อนๆ ถ้าไม่มีข้อผิดพลาดประการใด แค่นี้ก็ติด แล้วเกสรที่อยู่พู่กันแล้วก็ดีดๆนะคะเพื่อนๆ เลียนแบบธรรมชาติ ลมพัดไปปลิวมา ถ้าเมื่อก่อนนะ ดีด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 แค่นี้ก็เสร็จแล้วทุกคน หอมวันแรก เพราะว่าเจาะทุกวัน <laughs> ถ้าวันแรกนี่มีเปอร์เซ็นต์ติด เยอะนะคะ แล้วก็ดีดดีดพู่กัน ที่มีเกสรติดอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็เก็บเกสรตัวผู้นะคะเพื่อน พรุ่งนี้เราก็เก็บเกสรตัวผู้ข้างบน เอาไว้ไปผสมกับต้นอื่น โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ อมเพียงขอให้ติดให้ติด